เลิกทำสามสิ่งนี้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นทันตาเห็น หนึ่ง เลิกจมปักกับอดีตค่ะ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตหมกมุ่นฟุ้งซ่านอยู่กับอดีตของตัวเองค่ะ แต่ผู้มีปัญญาเขาจะหาทางเรียนรู้จากอดีตที่เขาเคยผิดพลาดมาค่ะ สอง เลิกกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด ทุกคนรู้ไหมคะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยใช้เวลาของเขาทั้งวันทั้งชีวิตเนี่ยค่ะในการคิดไปถึงแบบกังวลว่าแบบเฮ้ยฉันจะเป็นอย่างนั้นไหมจะเป็นอย่างงู้นไหมทั้งๆที่มันไม่ได้เคยเกิดขึ้นจริงเลยมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นคุณควรจะกลับมาโฟกัสที่ว่าปัจจุบันเนี้ยฉันทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง เพื่อจะพาให้อนาคตของเราเป็นไปแบบที่เราต้องการค่ะ และอันที่สามค่ะ ไม่เอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับใครค่ะ เราจะไม่เอาพลังของเราเอาความรักเอาคุณค่าในตัวเราค่ะ ไปฝากไว้กับคนอื่นค่ะ เธอมารักฉันหน่อยสิคุณต้องรักตัวเองก่อนค่ะ คุณต้องเป็นความสุขของตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ แล้วคุณจะดึงดูดความสุขต่างๆเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้นเลิกทำสามสิ่งนี้นะคะ ชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นทันตา อยากให้คุณไปต่อ พิมพ์คำว่าไปต่อมา